สวยสง่ามาดผู้ดี ชุดดูดีมีราคาขนาดนี้ได้มาจากประเทศจีน Made in เซินเจิ้นด้วยก็บอกเลย ไฮไฮสวัสดีทุกคนด้วยนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ มันเป็นการล้อเล่นเฉยๆเดี๋ยวจะคิดมากไปเลย เอาเป็นว่าวันนี้ฉันจะมาเล่นเจลูนั่นเองนั่นแหละ ผู้รายงานข่าวประจำเกม ROV เพราะฉะนั้นเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีขึ้นไป ควรได้รับคำแนะนำ
Intro มา
มาแล้ว Oh my god what is that ตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดเลยอ่ะเนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดเลย เอาเป็นว่าเราไปช่วยเลนล่างกันดีกว่า เอาแล้วอะไรเนี่ย ฉันมาเลนล่างก็จะมาเลนล่างกันเลยหรือไงเฮ้อทำไมมีปัญหาอะไรไหม อย่าว่าฉันไม่เห็นมั้ง ตัวเล็กมากเลย นาคอสกูดูมึงเห็นมึงเข้าไปตบมันเลย นั่นแหละนั่นแหละชงเชียงจางช่างนั่นแหละเลิกมันนะ คลิปเราก็เข้าป้อมไปด้วยความมั่นหน้านะจ๊ะตอนนี้ตีป้อมไปแล้วป้อมไม่แตกป้อมตีป้อมตี ป้อมตีคีบกูแตกจ้าเป็นไง ดวงทิ้งมาเก็บไว้ โอเคมาต่อ อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้อะ ตีคีบตีคีบตายไปจ้า รีบตายนะจ๊ะเพราะกูจะไปช่วยเลนล่างเดี๋ยวเพื่อนด่า ไปแล้ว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 อะไรวะ มาเลี้ยวอะไรวะเนี่ยโอ้โหสะบัดหนีไม่ เป็นไงกี่ เอาซิ เอาซิมาเลย ให้10ก็มา มาได้มาลุมเพื่อนกูนะไม่ใช่กู มาเลย ไปไหนโมก ไปไหนหมด ไปไหนหมดอยู่นั่นไง อ๋ออ๋อว้าวอีกแล้ว ว้าวซ้ำว้าวซ้อนว้าว โอเคกลับมาที่เลนกลางแล้ว ฉันกลับมาสถิตที่นี่อีกครั้งแล้วสิโอ้ย อะไรเนี่ย อีสีไพร อยากกลับไปสีไพรหรือไง นี่แน่ วาร์ปดีกว่า กะจะไม่วาร์ปแล้วแท้ๆกะจะไม่วาร์ปแล้วแท้ๆจะไม่วาร์ปแล้วแท้ๆกะจะไม่วาร์ปแล้วแท้ๆ อะไรคือการที่ฉันวาร์ปกลับมาแล้วฉันเริ่มเหมือนเดิมวะ เริ่มเหมือนเดิมเลยอะ นี่ ตายไปจ้า กูก็จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยหาต้องวาร์ปอีกรอบละมั้ง โอ้ยดอ ตาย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  มันผู้ใดมาตีมังกรข้า ข้าจะพามันให้ไปรู้จักกับนรกที่แท้จริง เอาหามังกรไม่ตายฟอร์เรนลาดมันได้ไหม เอามาแล้วนี่โอ้อันตีเหรอฟอร์เรนลาดได้สวยทั้งนั้นนะ ตีมันอย่าคอส ฆ่าเมียมันเอาไม่ใช่ฆ่ามันนั่นแหละ เป็นไงนี่ทำไมนาคอสมันดืดๆแปลกๆนาออกนาออส <laughs> อะไรคือนาออสนาคอสออกขวานฟาร์มเหรอ หรือเปล่าเอานาคอสรอดด้วยโอ้โห อะไรจะมาทำนาคอสฉันเหรอมาสิ เป็นไงล่ะเจอเอลสุกูไปมีเสือป่าจระเข้ กลับบ้าน มากลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับ ความเครียดแค้นที่ลาดมังกรไม่ได้เพราะฉะนั้นมึงต้องตุยทุกคน อ้าวตอนนี้ อีนี่ก็ซูมอีนั่นก็ซูมเอาไงกันจ๊ะ แหมทำใจโอ้อะไรอะไรหนูทำอะไรลูก ต้องการอะไรบนโลกใบนี้เหรอ อะไร กลับมาแล้วไหนดูแมปสิ นั่นอะไรนั่นมันเหตุการณ์นี่นาฉันเจอเหตุการณ์ 1 EA เอลสุยิงปืนอ้าวฉันเจอคนวาร์ปกลับบ้าน นี่เนี่ยนี่เนี่ยไม่โดนสักดอกเลยโอ้ยอย่าตามมาสับกูโอ้ยแต่แล้วเพื่อนกูมาอ้าว งานนี้ก็สวยสิจ้า เป็นไงล่ะไม่สวยหรอกเธอ ศัลยกรรม ดูก็รู้นะนมปลอม <laughs> นมปลอม เอาเป็นว่าเราไปดีกว่าเราไม่อยู่ตรงนี้แล้วเพราะเพื่อนเราหนีไปหมดแล้ว เอลสุก็ตีคีปไปเราก็ไม่มีอะไรทำเลยตอนเนี้ย ไม่ศัตรูไม่กล้าออกมาเลยแฮะตอนเนี้ย เอาอะไรเนี่ยใครมาเปิดแมป เดี๋ยว อย่าให้ฉันรู้ว่าใครกดลูกแก้วนั่นน่ะ ฉันจะมาฉันจะฆ่ามันเอาสิ เอาสิ ดักรอจนแก่แล้วเนี่ยไม่มาสักทีเลยเนี่ย
1 hour later.
ทำไมมันนานจังเลยไม่มีใครมาจริงๆหรอ
2,000 years later.
นี่จะเฉาแล้วนะเนี่ยจะไม่มีใครมาใช่ไหม
3,000 years later.
เอามาแล้ว ข้าในนามของพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมือง ROV ข้าจะมาแสดงพลังให้เจ้าได้ประจักษ์ถึงพลังของข้าผู้นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันมาแล้วสตาร์โม่เป็นไงเอานาฮอตเข้าไปแล้วจ้าตอนนี้สะบัดอีกทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยพลังเป็นไง เก๋ เก๋มากแล้วก็เพื่อนเราตายไปแล้วฟลอเรนติโน่ไงมั่นหน้าตายเลย <laughs> ใช่เหรอวะเอลสุตอนที่ซูมไม่โดน อะไรวะเนี่ย ตีป้อมกันเถอะพวกเราอย่าไปสนใจสีไพรเลย สีไพรมันทำอะไรเราไม่ได้ มันไม่ตายมันทำอะไรเราไม่ได้แต่มันไม่ตายแค่นั้นเอง หุยทำไมอ่ะทำไมไม่ให้เราคิวก่อนค่อยจบ เล่นเป็นปะเนี่ยถ้าเล่นเป็นให้ฉันได้คิวก่อนค่อยจบสิโอ้ยอะไรวะ
ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ฉันด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย